ไปถามน้องอูน้องเอมกันบ้างดีกว่า โดยเฉพาะเรื่องนี้ถามอูเลย สนใจไปหาพี่หนานไหมคะ
ถามแบบนี้ระวังโดนทัวร์ลงนะครับพี่หนึ่งอย่างนี้เรียกว่าเชิญชวนกระทำความผิดไม่ได้นะฮะ
เชิญชวนไปหาพี่หนาน
มันไม่คุ้มกันนะครับพี่หนึ่งถ้าเกิดว่าตัวผมต้องไปอยู่ในตารางแต่ได้ฟังเพลงเพราะๆจากคุณพี่เขาน่ะ
พี่อู๋บอกว่าเดี๋ยวเปิดฟังจากทาง YouTube เอาละกันนะคะหรือเปิดวิทยุเอาถ้าอยากฟังเพลงนะคะไม่ต้องลงทุนเข้าไป
ครับ
อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะคุณอู๋ <laughs> เดี๋ยวฝากด้วยละกันวันนี้ค่ะบันเทิงของเราเป็นเรื่องราวของคุณอ๋อมสกาวใจค่ะกับเกรียนคีย์บอร์ดถ้าใครหลายคนเคยได้ยินก็คือพี่อ๋อมเนี่ยเขาฟ้องที่บางคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการหมิ่นประมาทหรือว่าข่มขู่
ครับ
ทีนี้ชาวเน็ตบางส่วนยกมือไหว้ขอโทษแต่พี่อ๋อมบอกว่า no no จากงานนี้รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นรายละเอียดจะเป็นยังไงฝากติดตามต่อด้วยค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะแม่คุณผู้ชมค่ะยุคนี้ต้องรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นนะคะถ้าไม่มีเงินอย่าพิมพ์อะไรมั่วซั่วบนโลกออนไลน์นะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีวันอังคารจ้า
อ๋อมสกาวใจไม่ใจอ่อนจอฟ้องเพิ่มเกรียนคีย์บอร์ดยันคำเดิมรับคำขอโทษเป็นเงินเท่านั้น อิงค์วรันธรโพสต์ไอจีผลตรวจสรุปไม่พบเชื้อโควิด -19 มะปรางสุดเซอร์ไพรส์แฟนหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Pop News Daily นะครับอยู่กับผมอู๋ธีรยุทธแล้วก็น้องเอมสาธิดานะครับ
วันนี้นะคะตามข่าวบันเทิงกันดีกว่าเรื่องราวของพี่อ๋อมสกาวใจเอ็มเชื่อว่าหลายคนได้ยินแหละว่าเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะพี่อ๋อมเขามีการฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดคือต้องบอกว่าทนมาหลายรอบละกับการเจอคอมเมนต์ที่ไม่น่ารัก
ครับ ครับ
หยาบคายรวมถึงมีคอมเมนต์ที่ลามปามไปการขู่ฆ่าเลยนะ
โอ้
ข่มขู่ก็มีทีนี้มาถามกันสักหน่อยว่าเรื่องราวตอนนี้จะเป็นยังไงพี่อ๋อมเล่าให้เราฟังค่ะว่ามีบางคนนะก็มาขอโทษนะคะแต่เธอบอกว่าตอนนี้ไม่เอาละยังไงก็จะรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นคดีละ1
ครับ
ล้านบาทค่ะแถมยังมีการจ่อฟ้องเพิ่มนะคะเพราะว่ามีการส่งข้อความมาขู่ฆ่าซึ่งขณะนี้ค่ะได้ส่งหมายเรียกตัวไปเรียบร้อยละคาดว่าจะได้เจอหน้าคู่กรณีเร็วๆนี้แล้วก็สำหรับเงินที่เรียกไปนั้นนะคะเจ้าตัวบอกเลยว่าจะนำไปช่วยเหลือสังคมอย่างที่เคยประกาศเอาไว้ไม่นำมาใช้เองอย่างแน่นอนเนื่องจากไม่เดือดร้อนค่ะ
เราน่าจะฟ้องเขาเพิ่มเพราะว่าอันแรกที่เราฟ้องเขาไปเนี่ยมันเป็นการหมิ่นประมาทแต่ว่าอันหลังเนี่ยคือเขาขู่ฆ่า ใช่ไหม
คือเป็นส่งเป็นข้อความเหรอคะ
ใช่คือส่งเป็นข้อความมาเลยเป็นการขู่ฆ่าซึ่งมันแบบอันนี้มันเป็นคดีอาญาแยกกรรมแยกวาระไปก็ตามนั้นเลยก็คือคดีละล้านไปเลย
อืม
แล้วแต่กรรม กี่กรรมก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจะได้ไม่ทำแบบนี้กับคนอื่นมีมาขอโทษแต่ว่าในเมื่อคุณทำไปแล้วไงมันไม่ได้ มันทำหลายครั้งอะ หมายความว่าขอโทษครั้งหนึ่งมันไม่ได้แบบว่าหายไง ขอโทษแล้วแต่ว่ายังทำต่อเนื่องอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่ได้อะ
ก็คือยืนยันว่าไม่ใจอ่อนต้องเป็นเงินเท่านั้น
อ๋อใช่ใจอ่อนไม่ได้หรอกเพราะว่าถ้าเกิดว่าใจอ่อนปุ๊บเนี่ยทำต่ออีกอ๋ออุดมการณ์เดิมก็ถ้าเกิดว่า ฟ้องร้องเรียบร้อยได้เงินมาเนี่ยเราก็จะเอาไปช่วย สังคมไปช่วยทำประโยชน์อยู่แล้วค่ะ
เมื่อกี้ที่ฟังคือคดีละล้านนะคะคุณหนูไม่ใช่คนละล้านนะ
ครับ นั่นแสดงว่าถ้าผมเนี่ยไปทำพี่อ๋อมไว้2คดีก็2 ล้าน
โดนเข้าไป
จุกๆไม่ว่าจะคุณจะไหว้สวยแค่ไหนกระเช้าดอก่ไม้คุณจะงดงามเท่าไหร่พี่อ๋อมบอกไม่สน
ใช เนี่ยถ้าอ่านแบบเนี้ยอยากตายไหมโอ้ข้อค้วามค่อนข้างจะรุนแรงนะคะเชื่อว่าจริงๆแล้วอยู่ในประเทศหรือว่าสังคมที่เราสามารถคิดเห็นคิดต่างกันได้ถ้าสมมติคุณไม่เห็นด้วยกับพี่อ๋อมคุณอาจจะต้องปล่อยผ่านไปเพราะถ้าแบบนี้เสียเงินล้านเนี่ยมันยังไงมันก็ไม่คุ้มอ่ะและยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้อีกอ่ะ
โอ ไม่หรือว่า คือถ้าเห็นต่างกันจริงๆแต่แสดงทัศนคติด้วยความมีวุฒิภาวะไม่ได้เข้าไปต่อว่าเสียหายหายหยาบคายหรือกระทั่งขู่ฆ่านี่ผมว่าพี่อ๋อมเขาก็เข้าใจนะเพราะว่าสังคมประชาธิปไตยมันคือสังคมแห่งความแตกต่างอยู่แล้วมันพร้อมจะแลกเปลี่ยนกันได้
ได้ อันเนี้ยได้ ค่ะ ถูกก็รับฟังกันได้แต่ถ้ามาคำหยาบหนึ่งและขู่ฆ่าเนี่ยก็โดนคดีไปนะคะต่อกันเลยดีกว่าอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องอัปเดตกันลูกชายค่ะอย่างน้องจอมทัพเห็นว่าเกิดอุบัติเหตุทำเอาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยตกใจทั้งคู่เลยนะคะนี่น้องจอมทัพก็มีหัวฟาดโต๊ะนะคะขนาดวิ่งเล่นตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะไม่ถึงขั้นไปหาคุณหมอพี่อ๋อมก็เลยต้องเล่าย้อนวินาทีนั้นหน่อยดู <laughs> เป็นแผลเลยอ่ะเป็นรอยเลยอ่ะรู้สึกตกใจมากนะคะเมื่อเห็นลูกชายหัวโนเท่าลูกมะนาวค่ะเจ้าตัวก็มีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้นะคะด้านคุณสามีเนี่ยเห็นแล้วก็ตกใจมากเช่นกันจากนี้ก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นค่ะ
สำหรับลูกนะคะพอดี พาไป นอนค้างที่โรงแรมแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็แบบว่าเป็นคนที่ชอบเที่ยวแล้วพอไปเจอแบบว่าห้องแบบน่ารักน่ารักเก๋ๆอะไรเงี้ยเขาก็จะตื่นเต้นทุกครั้งเวลาได้ไปเที่ยวก็จะวิ่งเล่นกันก่อนนอนพอวิ่งเล่นกันเสร็จปุ๊บเนี่ยอีแม่ก็วิ่งเร็วเกินวิ่งเร็วหันไปดูทีเขาล้มปักเราก็หันไปมองแล้วก็แบบยังไม่ได้เอะใจอะไรแต่เห็นรอยที่หัวก็ถามว่าเจ็บไหมเขาก็ไม่ร้องเขาก็บอกเจ็บแล้วก็เลยรีบไปเอาผ้าแล้วก็เอาน้ำแข็งมาประคบพอไอเอาผ้าเอาน้ำแข็งมาคือหัวโนแบบใหญ่มากอะไม่ได้พาไปก็ ถามว่าเจ็บไหมเขาบอกเจ็บแต่เราดูแล้วมันไม่ได้แตกอะไรอะแต่มันโนมากอะแผลยังไม่หายแต่ก็ยุบลงมาหน่อยนึงจากลูกมะนาวลูกใหญ่ก็กลายเป็นลูกมะนาวลูกละ5 บาทแล้ว ใช่ใช่สำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะที่แบบว่ามีลูกกำลังแบบวัยแบบเหมือนจอมทัพอย่างเงี้ย 3-4 ขวบเขาชอบวิ่งอ่ะเราก็ต้องแบบระวังนิดนึง
นี่แหละเวลาเด็กวิ่งเล่นกับผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่เรายังระมัดระวังตัวได้แต่เด็กเขาแบบใส่เต็มที่ไง
ครับ จริง
บางทีมันก็เกิดอุบัติเหตุได้ก็ต้องระวังด้วยค่ะ
อย่างของไอริตอนนี้ก็คือร้อนวิชามากต้องการจะแบบว่าเกาะยืนเดินแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย
โอ้โห
เหมือนพี่อ๋อมเลยก็คือเป็นแบบว่าโนโนปูดปูดของพี่เนี่ย CF เอาไว้รัวๆก็คือแผ่นเจลลดไข้ นะ
แปะไว้ก่อนเลย
คือแปะไม่ได้เป็นไข้แต่ว่าแปะประคบเย็นนะฮะก็คือช่วยได้เหมือนกันนะครับก็ดูแลกันให้ดีนะฮะสำหรับเด็กๆในวัยนี้นะเขาก็ซุกซนเป็นธรรมดานะครับมาดูกันที่เรื่องราวของพี่มอนักร้องของวงมอกระจายหน่อยนะครับก็เป็นข่าวที่แสดงถึงความ
ค่ะ
อาการของพี่มอเนี่ยคือหลายคนก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะพี่มอเป็นอะไรคือพี่มอเนี่ยเขาเป็นนักร้องหนุ่มยุค 90 ใช่ไหมหลายคนคุ้นหูเพลงของเขาอย่างเช่นเพียงเธอหลับตา
ค่ะ
นะก็มีพี่มอธนพัฒน์นะฮะดูโอกับคุณจายชิดชนันนั่นเองนะครับคือแฟนเพจของมอกระจายเนี่ยมีการอัปเดตอาการป่วยของพี่มอที่เข้ารับการรักษาเนื่องจากติดเชื้อโควิด -19 มานานกว่า 1 สัปดาห์แล้วนะครับ
โอ้
อาการของพี่มอเนี่ยยังน่าเป็นห่วงเพราะว่ามีการอัปเดตเอาไว้ว่าวันที่ 8 ของการรักษาเนี่ยยังคงต้องใช้ออกซิเจนแรงดันสูงเพราะเชื้อกินปอดกว่า 60% นะครับค่าการอักเสบเนี่ยดีขึ้นบ้างแต่ว่าออกซิเจนในเลือดยังต่ำมากซึ่งคุณหมอก็ห้ามพี่มอลุกจากเตียงนะครับขับถ่ายทุกสิ่งบนเตียงเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มทานข้าวได้บ้างแล้วก็ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวออกมาเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมทาง Facebook มกระจายก็อัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับเขียนว่า วันที่ 11 ในการรักษาอาการโดยรวมเนี่ยดีขึ้นค่าการอักเสบในร่างกายลดลงแต่ยังคงต้องใช้ออกซิเจนเพราะว่ายังต่ำมากทานข้าวได้เองบ้างนะครับมือเท้าบวมนะฮะพี่มอก็มีบ่นเจ็บบ้างยังคงต้องขับถ่ายบนเตียงแล้วก็ฝากกำลังใจไปให้พี่มอนะบอกว่าสู้ๆเด้อนะครับผมยังไงทางรายการของเราก็เอาใจช่วยให้พี่มอเนี่ยหายป่วยแล้วก็กลับบ้านมาสุขภาพแข็งแรงไวๆก็แล้วกันนะครับ
คือพอเห็นข่าวแบบนี้คุณผู้ชมทำให้เรารู้เลยว่าโควิดเนี่ยมันกระทบแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่าไว้วางใจตอนนี้บางคนอาจจะบอกว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อน้อยลงบ้างอะไรบ้างแต่การ์ดอย่าตกนะคะเพราะว่าถ้าเป็นแล้วมีอาการแบบนี้อย่างที่เห็นกันเลยก็ต้องมีการใส่เครื่องช่วยหายใจกันไป
ใช่ครับคือตอนนี้ก็ยังวางใจไม่ได้จริงๆนะถึงแม้ว่าบางคนจะฟังแถลงจากท่านนายกเมื่อวานนี้แต่คือเราก็ต้องดูยอดดูเรื่องของ
ใช่ค่ะ
RT-PCR ผลตรวจในระบบเท่าไหร่แล้วก็นอกระบบก็คือ
ATK
ATK ใช่ไหมบางทีก็ต้องบวกตัวเลข2ตัวนี้เข้าด้วยกันมันก็จะเป็นยอดของแต่ละวันแล้วยังมีจำนวนหนึ่งที่อาจจะไม่ได้ตรวจอีกนะครับ
ก็ช่วงนี้ระมัดระวังกันด้วยนะคะมาเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ามีข่าวของอิงค์วรันธรเห็นว่าตรวจอีกครั้งไม่เจอโควิดจะละ
ครับ เป็นงง
จะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามใน Pop News Daily ค่ะ อยู่กันต่อค่ะใน Pop News Daily ช่วงที่ 2 นะคะ ช่วงนี้มาตามข่าวของน้องอิงค์วรันธรหน่อยดีกว่า
ครับ
เมื่อวานเลยเราเล่าไปว่าอิงโชว์ผลตรวจ วันอาทิตย์เนี่ยออกมาบอกรวมถึงค่าย Box Music เนี่ยก็เขียนแถลงการเลยว่าอิงพบเชื้อโควิด -19 ค่ะ
ครับ
อิงก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลอีกหนึ่งครั้ง คุณผู้ชมสรุปก็คือไม่พบเชื้อนะณตอนนี้ก็คืออิงไม่ติดโควิดนะคะแล้วก็มีการอัปเดตอีกหนึ่งครั้งและการผ่านทาง Instagram ของเขานะคะเขาบอกว่า อัปเดตผลจากการตรวจ RT-PCR ของอิงจากทางโรงพยาบาลสินแพทย์ค่ะเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมพบไม่พบเชื้อ แต่เพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่ายเนี่ยอิงจะทำการ Home Isolation ก็คืออยู่บ้านนะคะ เป็นเวลา 7 วัน แล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดค่ะ
ครับ
อิงขออภัยทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องและได้รับผลกระทบอีกครั้ง และขอขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ นี่ก็น้องอิงว่ามาแบบนี้ คือทำเอาพวกเรามี question mark เหมือนกัน เพราะว่ามันก็มีหลายกรณีแล้วที่เคยเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็น
แต้ว
พี่แต้ว พี่แพทณปภา แล้วก็ดาราอีกหลายท่าน อันนี้คือคนที่มีชื่อเสียงที่เราเห็นกัน
ครับ
แล้วคนธรรมดาอีกล่ะ ถ้าเกิดกรณีแบบนี้จะเป็นยังไงนะคะอันนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกัน ถ้าสมมุติเราไม่ได้มีทุนทรัพย์ในการไปตรวจซ้ำครั้งที่2ล่ะ ก็แปลว่าเราจะเป็นโควิด เราก็ต้องกินยาเลยไหม
เราก็ต้องไปรักษาตัว
ใช่ไหมอันนี้ก็
ร่วมกับคนที่เป็น
ยากเหมือนกันนะ
ใช่ไหมฮะ
ก็ระมัดระวังกันด้วยยังไงก็คือส่งกำลังใจให้อิงนะคะ แต่ว่าจริงๆ ถ้าตรวจผลเป็นลบเนี่ย อิงไม่ต้องทำ Home Isolation หรือว่าอยู่บ้านกักตัวก็ได้ แต่น่าจะเพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย
ครับ
คนร่วมงานด้วยนะคะ ก็อีก 7 วันที่อิงจะต้องอยู่บ้านค่ะ
ก็ยังคงหาคำตอบไม่ได้ใช่ไหมว่ากรณีแบบนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรก็ตั้งแต่นู่นละคุณแพทคุณแต้วแล้วก็มาน้องอิงอีกนะฮะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าแต่ละโรงพยาบาลเขาใช้ standard ค่าตรวจเนี่ยมันแตกต่างกันหรือเปล่าใช่ไหมที่เห็นบอกว่ามันจะมีจำนวนรอบในการปั่นใช่ไหมว่าหาเชื้อ
ค่ะ
RT-PCR เนี่ยนะฮะ ยังไงก็แล้วแต่ยังไงก็ยินดีกับน้องอิงด้วยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมา
ใช่
รอลุ้นว่าเอ๊ะอาการโควิดเรื้อรังมันจะมีหรือเปล่าอะไรแบบนี้
จะลงปอดไหมนะอะไรแบบเนี้ย
ถูกต้องนะครับมาดูกันที่เรื่องราวของแม่แอฟทักษอรกันหน่อยหลายคนจับตามองเรื่องความสัมพันธ์กับชายหนุ่มหลังจากมีข่าวลือออกมาไม่พักเลยนะฮะ
คือ ปกติแล้วเนี่ยคุณอู๋เราจะเห็นว่าเป็นข่าวกับ1 คนใช่ไหม
น้อง
งานนี้แม่แอปเล่นเป็นข่าวถึง4คนนะคะ
ไม่ปกติเนี่ยเวลาแม่แอปเป็นข่าวก็จะเป็นข่าวกับน้องปีใหม่นู่นนั่นนี่มุม moment น่ารักน่ารักปรากฏคราวนี้เป็นเรื่องของหัวใจนะฮะแล้วก็อย่างที่น้องเอมบอกไปว่ามีถึง4แคนดิเดตด้วยกันหนุ่มรุ่นน้องที่ว่านี้นะฮะ
มา
ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มต่อธนภพหนุ่มตีธนพลหมอเหน่งหรือว่าอีกหนึ่งคนอันนี้แคนดิเดตนายกด้วยเหมือนกันแล้วก็เป็นแคนดิเดตของแม่แอฟด้วยสำหรับคุณทิมพิธานะครับต่อมาเนี่ยสำนักข่าวสื่อหนึ่งก็ลงข่าวระบุว่าแม่แอฟออกมาชี้แจงเรื่องนี้ยืนยันว่าไม่ใช่ทั้ง4หนุ่มนะฮะรวมถึงสถานะตอนนี้ยังโสดแล้วก็เหงามากแต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางคุณแอฟก็ได้โพสต์ข้อความลงใน
อืม
IG ส่วนตัวนะครับเป็นสตอรี่ด้วยรูปเนื้อข่าวจากสำนักข่าวนี้ระบุว่านี่ไม่ใช่บทสัมภาษณ์ของแอฟนะคะ
โอ้โห ค่ะ
แอฟยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์ประเด็นนี้ที่ไหนเลยค่ะเอาเป็นว่าก็รอฟังจากปากแม่แอฟดีกว่าอย่าเพิ่งไปคาดเดา มั่วๆซั่วๆเพราะว่า
แสดงว่าตอนนี้ก็คือยังไม่รู้ถูกไหม
ยังไม่รู้แม่แอฟก็ไม่ได้ออกมาแบบปฏิเสธหรืออะไรใช่ไหม
แต่ด้านของคุณทิมพิธาเขาให้สัมภาษณ์แล้วนี่ประมาณว่าเป็นคนรู้จักกันไม่ได้สนิทสนมมากถ้าเท่าที่ฟังนะคะจากด้านของคุณทิมแต่ว่ายังทางนี้ทางนั้นก็รอติดตามแล้วกัน
ครับ แต่เมื่อกี้น้องเอมไม่ได้พูดทำนองนี้ไหม
ว่า อะไร เนี่ย
<laughs> หมายถึงเราบอกว่าก็ไม่รู้ไง
หางาน เอาไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามว่าเอ๊ะสี่คนนี้จะมีตัวจริงหรือเปล่าหรือว่าจะไม่ใช่ทั้งสี่
ครับ แต่น้องต่อเขาก็มีตัวจริงของเขาอยู่แล้วถูกป่ะ
ใช่แต่ว่าเขาเล่นละครด้วยกันจำได้ไหมตอนนั้นน่ะ
ขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธออะไรนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็มีแบบคนจิ้นเยอะมากว่าเคมีเขาเข้ากันอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
กับหนุ่มตีเนี่ย ฝั่งหนุ่มตีเขาออกมาพูดเหมือนกันว่าถ้าผมเป็นเด็กคนนั้นได้ก็จะดี
เอา
ก็เลยตอนนี้ไม่รู้ค่ะ
ครับผมยังไงก็แล้วแต่รอฟังแม่แอฟก็แล้วกัน
ดีกว่าดีที่สุดนะคะมาตอนที่ข่าวต่อไปของเราเรื่องราวของคุณก้อยรัชวินได้ทราบกันแล้วว่าชื่อลูกชายก็คือน้องทะเล
นะ ครับ
แต่ทีนี้มาเล่าถึงอาการของคนเป็นแม่กับการบีบน้ำนมตอนแรกเอ็มก็ไม่เข้าใจว่าบีบน้ำนมเนี่ยมันถึงขั้นต้องเสียน้ำตาเลยเหรอ
มันเจ็บเหรอ
เธอเล่าแบบนี้ค่ะบอกว่าถึงขั้นต้องเสียน้ำตากับเรื่องให้นมลูกชายนะกว่าจะได้มาแต่ละหยดเรียกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวค่ะโดยพี่ก้อยเนี่ยโพสต์ภาพถือขวดนมนะคะที่มีน้ำนมอยู่นี่เท่าที่เราเห็นก็คือมีอยู่ครึ่งเดียวพร้อมระบุข้อความบอกว่าขอบันทึกความสำเร็จของแม่ในเช้าวันนี้
เยอะนะ
Day 6 ตอนเทนมออกมาจากขวดปั๊มน้ำตาไหลเรื่องนี้คนเป็นแม่มือใหม่จะเข้าใจค่ะมันทั้งดีใจและภูมิใจอะเนาะเพราะกว่าจะได้มาแต่ละหยดมันไม่ได้ง่ายๆเลยน้ำนมนี้จึงมีคุณค่ามากมายจริงๆเป็นความสุขเล็กๆของคนที่เป็นแม่ที่ได้ทำให้ลูกค่ะ
ใช่ครับผม
เนาะ
ก็มันเป็นน้ำตาแห่งความปลาบปลื้มใจไง
เราเองยังไม่เคยมีประสบการณ์แบบบีบน้ำนมให้ลูกไง
ลองดูลองดู เอาไหม ไม่คือจริงๆแล้วเนี่ยคุณแม่เนี่ยเขาจะอยากจะให้ลูกได้กินน้ำนมแม่เพราะว่าแน่นอนสารอาหารภูมิต้านทานทุกอย่างมันดีกว่านมชงอยู่แล้วแหละและทีเนี้ย6วันเนี่ยได้มา3ออนกว่าเมื่อกี้ที่เห็นน่ะถือว่าเยอะนะ
ค่ะ อ่า
เพราะว่าคุณแม่จะรู้เลยว่าใครเป็นคุณแม่มือใหม่นะหลายๆคนบ่นเลยนะเวลาเอาลูกเข้าเต้าเนี่ยคุณแม่บอกว่าลูกอ่ะเขาจะมีเหงือกที่บดขยี้ไงและบางทีอ่ะมันเจ็บตรงบริเวณตรงจุดที่ลูกดูด
อ่า คือลูกก็ไม่รู้ว่าแม่จะเจ็บแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ คุณแม่อย่างภรรยาผมบอกนะบอกว่าเจ็บกว่าตอนทำคลอดอีกนะอาการเจ็บแบบตรงบริเวณขอโทษนะหัวนมน่ะเจ็บกว่าจริง
โอ้ย ค่ะ ยังไงก็ส่งกำลังใจให้กับพี่ก้อยรวมถึงคุณแม่มือใหม่ทุกๆคนด้วยค่ะ
ๆครับ ช่วงนี้เบรกกันก่อนนะฮะช่วงหน้ากลับมาดูกันต่อกับข่าวบันเทิงของเราใน Pop News Daily ครับ อยู่ด้วยกันในช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะกับรายการ Pop News Daily ของเรานะครับช่วงนี้ไปดูข่าวของพี่น้ำฝนพัชรินกันหน่อยนะครับแล้วก็คุณอามพิพัฒน์นะที่เป็นดีเจด้วยนะครับผม
ค่ะ อืม
คือล่าสุดเนี่ยพี่น้ำฝนเขาก็ตัดผมที่เลี้ยงเอาไว้ยาวมากๆนะฮะเห็นว่าตัดเพื่อนำไปทำวิกให้กับผู้ป่วยมะเร็งด้วยนะครับคือเจ้าตัวก็ตัดสินใจหั่นผมที่ไว้มานานทันทีเพื่อนำเส้นผมเนี้ยไปทำวิกให้กับผู้ป่วยมะเร็งผ่านมูลนิธินางฟ้าถึงคุณวันใหม่นะครับพี่ฝนก็บอกว่า ถ้าเส้นผมของเราสามารถไปทำประโยชน์ให้กับใครสักคนได้เท่านี้ก็สุขใจมากแล้วแล้วก็ยังพูดถึงแรงสนับสนุนจากคุณสามีด้วยดีเจอาร์มนะบอกว่าเป็นกำลังใจให้ในทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะตัดผมทรงไหนสั้นหรือยาวก็เห็นด้วยตลอดยิ่งบอกว่าถ้าจะตัดเพื่อบริจาคสำหรับผู้ป่วยมะเร็งแล้วยิ่ง support นะฮะที่สำคัญคือดีเจอาร์มเขาบอกเอาไว้ไงบอกว่าเมียผมจะไว้ทรงไหนก็สวยค่ะ
นี
ก็เลย่งานนี้บางคนโฟกัสไม่ถูกว่าจะโฟกัสไปที่ <laughs> เอ๊ะพี่น้ำฝนเขาตัดผมไปบริจาคหรือโฟกัสที่คำพูดของดีเจอาร์มดี
แต่ก็เห็นด้วยกับพี่อาร์มเพราะว่าพี่น้ำฝนเป็นคนที่แบบหน้าสวยมากๆตัดทรงไหนก็คือแบบรอดหมดอย่างเราเองถ้าเราตัดนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงไม่ลองดีกว่านะ
ครับ จริง
<laughs> มาที่ข่าวต่อ
นึกว่าจะลองดู
ไม่เอาดีกว่าที่ข่าวต่อมาของเราค่ะคุณมะปรางวิรานการนะคะตอนนี้ก็คือถูกขอแต่งงานนะคะคุกเข่าแล้วก็กำลังจะเป็นเจ้าสาวแล้วนี่เป็นภาพโมเมนต์ที่สุดประทับใจในครอบครัวแล้วก็เห็นว่ามีเสียน้ำตากันด้วยนะคะท่ามกลางบรรยากาศค่ะสุดอบอุ่นมีครอบครัวแล้วก็ญาติๆนะคะเป็นสักขีพยานรักทำเอาเจ้าสาวของเราเนี่ยคือกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยนะคะแฟนหนุ่มของเขาเนี่ยเป็นสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนครพนมก็เป็นการทำเซอร์ไพรส์นะคะโดยคุณมะปรางก็เล่าค่ะแล้วก็เปิดเผยข่าวดีทาง Instagram นะคะบอกว่า Tears of Joy ก็คือน้ำตาแห่งความสุขขอบคุณพี่นะคะหนูรู้ว่าพี่ตั้งใจมากๆใส่ใจทุกรายละเอียดจำว่าหนูชอบอะไรอยากได้อะไรขอบคุณทุกสิ่งที่พี่ทำให้หนู ดีใจและมีความสุขมากๆเบยครับที่ยักษ์นี่เขาว่ามาแบบนี้นะคะ งานนี้ก็มีทั้งเพื่อนพี่น้องในวงการค่ะ รวมถึงแฟนๆเนี่ยเข้ามาแสดงความยินดีกับคุณมะปรางเยอะมากๆเลย
ไปต่อกันไวๆอีกหนึ่งข่าวอีกหนึ่งคู่ที่เราต้องยินดีกับเขาด้วยนะฮะคุณนิวชัยพลกับว่าที่เจ้าสาวคุณเมษานั่นเองนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่หวานออกสื่อให้ชาวเน็ตได้ตาร้อนกันเป็นแถวเลยนะครับสำหรับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวคุณนิวชัยพลแล้วก็คุณเมษากิติมาที่ตั้งแต่คุกเข่าขอแต่งงานไปก็มีโมเมนต์หวานๆออกมาตลอดนะครับล่าสุดโพสต์ภาพพรีเวดดิ้งเซตแรกออกมาโอ้โหดูดี
โอ้โห
ดูเป็นแบบว่าแบบสีมันแบบคุมโทนนะ
เขาน่ารักนะแล้วก็เป็นคู่รักที่เราเห็นว่าอาจจะมีช่วงหนึ่งที่เขาเลิกกันไปจำได้ไหม
โอ้ ก็คือเป็นช่วงทดสอบจิตใจ
พอทดสอบปุ๊บเขาต้องการจะกลับมาคบกันและกัน
นี่แหละพอห่างออกไปปุ๊บเนี่ยถ้ากลับมาได้อีกรอบหนึ่งมันจะดูดกันแน่นกว่าเดิม
หมายถึงว่าดึงดูดใช่ไหมความรักของเขาเนี่ยแต่ทำไมเราห่างแล้วเราห่างเลยอะ
ใช่ ครับ ถ้าห่างแล้วห่างไปเลยมันก็คือเป็นตัวชี้วัดอะไรบางอย่างว่าโอเคเราอาจจะคิดถึงกันไม่มากพอนะครับมันก็อยู่ที่เงื่อนไขของแต่ละคู่กันไปนะครับอย่างภาพพรีเวดดิ้งนี้ก็มาพร้อมกับแฮชแท็กว่าวันที่
ค่ะ ค่ะ
17 เดือน 9 21 ซึ่งก็เป็นวันที่ทั้งคู่เนี่ยมาถ่ายพรีเวดดิ้งกันนะครับแล้วก็เตรียมตัวจะจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์อย่างเป็นทางการนะฮะ
ค่ะ
วันที่ 18 ตุลาคมนี้นะครับก็มีเพื่อนๆในวงการมาร่วมยินดีกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ชอบโทนสีนี้มันดูแบบ earth tone เดีย
มันมีความ
อบอุ่น
ทั้งชุดด้วยนะมันต้องเลือกตั้งแต่ชุดถูกไหมแล้วก็คนแต่งสีทุกอย่างก็ออกมาลงตัวมากๆวันนี้เราก็
ครับ
earth เหมือนกันนะหนูเราสองคนน่ะ
ใช่ earth tone เหรอฮะ
มีความ <laughs> earth tone คุณจะ earth อะไร
คิดไม่ทันโอ้ส่งไวไป
คุณจะ earth อะไร
<laughs> ไม่รู้
ไม่รู้
<laughs> ขนาดโยนเองยังไม่รู้จะตบกลับมาไงเลย
ค่ะวันนี้ต้องฝากติดตามด้วยนะคะวอไอนี่เธอที่รัก
ฮะ
3 ทุ่มครึ่งทางช่องของเราอย่างที่บอกไปคือตอนนี้โค้งสุดท้ายแล้วค่ะคืนนี้มาตามดูกันนะคะเขาบอกว่ามาดามจูลี่ค่ะบอกให้แดนไทยเนี่ยเลิกยุ่งกับหยางมี่ซะแล้วก็ปล่อยให้เธอไปอยู่กับคนที่ดีกว่าอย่างเฉินอันนะคะเพราะในเวลาที่ครอบครัวของหยางมี่ลำบากอยู่ซึ่งแดนไทยกลับช่วยอะไรไม่ได้เลยงานนี้แดนไทยจะทำอะไรจะทำอย่างไรต่อจะยอมปล่อยไหมเดี๋ยวฝากติดตามด้วยคืนนี้ 3 ทุ่มครึ่งนะคะส่วนใครที่พลาดตอนอื่นๆเนี่ยสามารถดูย้อนหลังได้ที่เดียวนะ VTV เท่านั้นค่ะ
ครับผมก็ตามลุ้นกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยอย่างมี่เขาจะเลือกกับใครเลือกอยู่กับ่ใครคนเก่าที่ดีหรือว่ามีเพียบพร้อมทุกอย่างเลยอย่างพี่โตใช่ไหมแต่ว่าคุณชอนเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีแต่หัวใจแต่อาจจะไม่พร้อม
ใช ใช่ค่ะ
support ในหลายๆด้าน
ก็ต้องเลือกเอาว่าหัวใจเรารักใคร
ครับผม
วันนี้แวะหน่อยดีกว่า
มา
ทักทาย Facebook ของเราหน่อยนะคะมีคุณสมหมายบอกว่าจะไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลก็ยังไงส่งกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ครับคุณวันเพ็ญนี่ก็มาบอกว่ากดหัวใจส่งมารัวๆเลยนะฮะ แล้วก็หลายๆคนนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาเช้านี้นะครับคุณสิริรัตน์นะฮะคุณพลูโต คุณพีสุรีนะครับทักทายทุกคนนะแล้วก็ขอบคุณ
อุ้ยแต่ คอมเมนต์นี้ค่อนข้างจะโหดอยู่เหมือนกันนะคุณวันเพ็ญเขาบอกว่าคนจนไม่มีค่าตรวจตายค่ะ
ยังไง อ๋อคือหมายถึงข่าวน้องอิงใช่ไหมที่น้องอิงเอง่เขาสามารถตรวจได้หลายรอบแล้วพบว่ารอบสุดท้ายรอบล่าสุดทำให้ไม่พบเชื้อแต่ว่าถ้าเป็นเราเนี่ยเราไปตั้งแต่รอบแรกแล้ว
ใช คือเราเร่งแล้วกันอยากจะให้การตรวจมันเมื่อไหร่มันจะฟรีสักทีอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาค่ะครบถ้วนของ Pop News Daily เดี๋ยวเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้า 9 โมงค่ะ
วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ให้ความรักเป็นเธออยู่อย่างนี้ไม่ยอมหาใครแทนให้หัวใจ ผ่านไปนานเท่าไหร่